พอพูดถึงเรื่องว้าแดงกับ ฝั่งไทยเราหน่อยกับประเทศเรา ไอ้ว้าแดงนี่มันไม่ใช่ประเทศนะ พอที่จะต้องไปเกรงใจมันนะ มันเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ลูกหลานเรานี่ติดยาเสพติดทุกชนิดก็เพราะพวกมันนี่แหละ เออถ้าเป็นประเทศอย่างพม่าอย่างเงี้ย ถ้าทำผิดหรืออะไรเนี่ยสมควรที่รัฐบาลจะไปเจรจาก็โอเคเพราะว่ามัน มันเป็นประเทศที่ มี มีมียังไงมีมีแผนที่ ภูมิประเทศ ที่เป็นหลักแหล่ง สากลของโลก แต่ละประเทศ แต่ว่าไอ้ว้าแดงเนี่ย มันไม่ใช่ประเทศนะ ถ้ามันจะเป็นยังไงก็ได้มันจะเป็นโจรหรือเป็นอะไรก็ได้ที่ว่ามันมันตามมันทำตามอำเภอใจของมันในรัฐของมันอะ การผลิตยาเสพติดพวกมันไม่ผิดอะ ทั้งที่ชาวโลกเขาไม่ยอมรับ ขอฝากขอฝากหน่อยว่า และอีกอย่างหนึ่ง ได้ยินว่า ในโซเชียลบอกว่า มี ไปบอกว่าถ้าจะไปมีอะไรกับว้าแดงต้องไปปรึกษาจีนต้องไปถามจีนก่อน อ้าวถ้าเกิดว่าไปถามจีนอย่างนั้นถ้าเกิดว่า จีนเขาไม่ได้สนับสนุนหรือยังไงเดี๋ยวเขาก็กล่าวหาว่าไปหาว่าคนไทยไปกล่าวหาเขาอีกว่าหนุนหลังไอ้ว้าแดงอีก มันก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่อีก สู้แบบ เราขีดเส้นตายว่า ให้ออกไป ถ้าไม่ออกไป เราจะดำเนินขั้นเด็ดขาดนี่ก็จบแล้ว ดีไงจะได้ถือโอกาส จังหวะเนี้ย ด้วยความชอบธรรมไง ทำลายล้าง โรงงานผลิต ยาเสพติด ที่มันผลิต ส่งหลั่งไหลเข้ามาในประเทศเรา และประเทศอื่นๆก็เพราะมาจากที่นี่ถ้าเกิดกลุ่มนี้ไม่มีหรือหายไปจากโลก ยาเสพติด มันจะมาจากไหนล่ะ มันถึงว่าธรรมดาเขาสร้างขึ้นมันก็จะปราบได้ง่ายไง แต่นี่มันมันเป็นแบบ เหมือนกับว่าโจรติดตั้งอาวุธอะ แล้วก็สามารถผลิตโรงงานยาเสพติดได้ รายได้มาจากยาเสพติดอะ ถ้ามันได้มาจากพืชเกษตรกรหรือ อุตสาหกรรมต่างๆปลูกฝ้ายปลูกพริกปลูกผักหรือ อะไรประมาณเนี้ย จะไม่ว่าเลยไอ้พวกนี้มันมีรายได้มาจากยาเสพติดอะ แล้วที่มันข้อสำคัญจริงๆแล้วมันไม่ใช่ประเทศไง มันเป็นชนกลุ่มน้อยแล้วก็ คือพูดง่ายๆว่าเป็นโจรป่า แต่เรานี่มีเอกราชเป็นของเราดินแดนของเราประชาธิปไตย เออ ถูกต้องตามกฎหมายโลก พวกมันเป็นแค่โจร แล้วจะไปยกระดับมาเจรจา ไอ้แค่ แค่กลุ่มกำลังโจรเล็กๆเนี้ย รัฐบาลไทยหรือไงยังต้องไปเจรจาเหรอยังต้องไปยกมันระดับขึ้นมาให้มันเป็นเหมือนกับว่ามันมีอีกประเทศหนึ่งเหรอ มันไม่ใช่ครับ ถ้าไม่เอาจังหวะนี้จะเอาจังหวะไหนถ้าไม่เอาโอกาสนี้จะเอาโอกาสไหน ที่จะทำลายล้างมันอ่ะ ขอแสดงความคิดเห็นหน่อย ขอสรุปนะว่า ว้าแดงมันไม่ใช่ประเทศ มันเป็นโจรที่ผลิตยาเสพติดส่งออก ทั่วประเทศให้ลูกหลานเราติด ยาเสพติด อ่าเราไม่จำเป็นต้องไปเจรจา หรือด้วยความปราณีเมตตาหน่อยก็ สั่งว่ากำหนด กำหนดขีดเส้นตายว่าให้ ย้ายออกจากพื้นที่ไม่งั้นเราจะดำเนินการขั้นเด็ดขาดนั่นแหละคือถือถือว่าเป็นความเมตตาต่อโจรแล้วนะ อ่านี่คืออีกข้อหนึ่งข้อสอง ประเทศพม่ามันมีพม่าถ้าทำอะไรผิดหรือว่ามีอะไรนี่สามารถที่จะเจรจากันได้เพราะว่ามันเป็นเอกภาพของ แต่ละประเทศที่สามารถที่จะเสมอกันว่าคุณเป็นประเทศ